ดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับฉันเอง <laughs> โอเคนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำคลิปมุอิจิโร่ร้องเพลงนะคะแบบนี้
来週できた新幹線ごっこすっとこと。
โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยอย่างแรก Google Chrome จ้ะเหมือนเดิม แล้วก็ไปหาเราพิมพ์ว่ามุอิจิโร่นะคะ แล้วเราก็หาอะไรก็ได้รูปที่มันเห็นหน้ามุอิจิโร่แบบนี้นะหน้าน้องมุยอย่างนี้ อย่างนี้ยังไงก็ได้นะคะ หรือจะเอาคนอื่นก็ได้ แต่น้องมุยเหมาะสุด โอเค แล้วก็ กดดาวน์โหลดเหมือนเดิมที่เราสอนไปแล้วนะคะ แล้วก็กด iBig Pen เลย แล้วก็ กดแกลเลอรี่ กดบวก กดนำรูปภาพเลยค่ะ ชิกาชิกาชาจากามาตะจากามาตะจากามาตะตาตา ญาญาบาเซอไอนาบุเรคาบุเรมายา มุชากาโอเคนะคะ แล้วเราก็ กด กดดูดสีจาก แถวแถวปากของน้องมุยนะ ก็กดระบายไปเลย กดระบายไปเลย แล้วก็กดระบายด้านล่างด้วยนะทุกคน แล้วก็ให้มันดูเข้ากับ สีนะคะ อุ้ยสีตรงนี้ไม่เข้า โอเค มันก็จะเข้าหน่อยนึง โอเค เข้าอยู่เอ้ย อุ้ย เข้าอยู่ เข้าอยู่ทุกคน โอเค เราก็กด บันทึกนะคะ บันทึกเป็น PNG โอเค กดไปเลย แล้วก็กดออกนะคะ กดเข้า CapCut เลยค่ะ กดโปรเจกต์ใหม่เลย เอานำรูปภาพเข้านะคะ อันนี้นะคะไข่เจียวทำเองตอนเมื่อเช้านะ <laughs> ก็กดเอารูปภาพที่เราเอารูป น้องมุยไม่มีปากมาเลย ก็กดยาวประมาณนี้ ก็กด overlay นะคะ เข้าไปเอาวิดีโอใหม่นะคะ ก็เป็นวิดีโอปากอันนี้นะคะ อันนี้เราดาวน์โหลดของเขามา เดี๋ยวแป๊บนึง กดแก้ไขนะคะ กดครอบตัดนะ มาได้จังหวะมากเลยคุณยาย โอเค แล้วก็กดอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดมันจะมีด้านล่างกับด้านบนนะคะ แต่ถ้าเลือกนะคะ จะเลือกด้านล่างนะ โอเค ฉากเขียวเนี่ยเราไปเขาแจกใน TikTok นะคะ เดี๋ยว เราก็ขยายแบบนี้แหละ แล้วก็ขยายรูปน้องมุยขึ้นมาเลยเขาขยายให้มันเกือบ เห็นหน้าน้องหน่อย แล้วก็ขยาย ขยาย แล้วเราก็กด โครมาคีกดสีเขียว กดความเข้ม กดนี้นะคะ มันจะเป็นขอบปากนะ นี่ได้เลย เสร็จแล้ว แต่ว่าถ้าเราก็อยากทำให้มันเท่าๆกันก็อย่างนี้ได้เลย
来週できた新幹線ごっこすっとことんすっとことんすっとことんとんとんにゃん博士はいやぶれかぶれのやぶ医者が。
โอเคนะคะ แล้วถ้ามันเหลือแล้วก็กดแบ่งแยกก็ตัดไปเลย โอเค
やぶ医者が。
โอเค กดตัดบทส่งท้ายออกกดส่งออกเลยค่ะ เดี๋ยว เราต้อง ปกน้องต้องนี้บันทึกเลย โอเค กดส่งออกเลย
อันนี้ก็จะสอนไวหน่อยนะคะ เพราะว่า มันง่ายมากๆเลยนะคะ ส่วนใครอยากได้ฉากเขียวนะ เราก็จะแจกไว้ให้นะคะ
นะ ไม่เหมือนทุกครั้ง กดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว